สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เสียงคำรามของมังกรผู้กล้าหาญดังก้องไปทั่วหุบเขามังกร ในช่วงเวลานั้น จิตวิญญาณมังกรทั้งหมดที่เร่ร่อนอยู่ในหุบเขามังกร ถูกเขย่าและคลานขึ้นจากพื้น กระดูกมังกรทั้งหมดในสุสานมังกรดูเหมือนจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ขณะที่พวกมันตัวสั่นเมื่อพยายามจะยืน ถังเหรินรู้สึกราวกับว่าเขาได้เข้าสู่โลกเจ็ดสี และทุกอย่างเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตาเขา ร่างสีแดงเลือดปรากฏขึ้นในใจของเขา เขามองอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่ร่างสีแดงเลือดชี้ไปที่ท้องฟ้า มีดาบยักษ์สีแดงเลือดปรากฏขึ้น พร้อมกับปลายทั้งสองที่ดูเหมือนจะสัมผัสสวรรค์และโลกที่ฟันเข้าหาเขา ในเวลาต่อมาทุกอย่างกลายเป็นสีแดงเลือด และเขารู้สึกเหมือนร่างกายของเขาถูกแยกออกจากกัน ความเจ็บปวดรวดร้าวทำให้เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างสีเงินปรากฏขึ้นข้างๆเขาในเวลานี้ เธอเหยียดมือขวาออกและตบจิตวิญญาณมังกรของเทพเจ้ามังกรด้วยฝ่ามือที่ขยายออกอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเธอสั่นสะท้านเมื่อถูกแสงเจ็ดสีห่อหุ้มไว้ ต่างจากถังโอเหรนเธอยังคงตระหนักถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน เธอหันศีรษะไปด้านข้าง และมองไปที่ชายที่ถือหอกมังกรทองในมือของเขา ซึ่งมีใบหน้าที่เจ็บปวด เธอพึมพำกับตัวเองว่าเทพเจ้าแห่งโชคชะตากำลังเล่นตลกอะไรกับข้าอยู่หรือเปล่า ทำไมเจ้าถึงปรากฏตัวที่นี่ ทำไมเจ้าถึงเสนอตัวเอง เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้ข้าต้องการเพียงหลอมรวมกับเจ้า เพื่อดึงสายเลือดราชามังกรทองออกจากร่างกายของเจ้า เพื่อชุบชีวิตส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของเทพเจ้ามังกร เจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอนหากข้าทำอย่างนั้น ข้าทำดีที่สุดแล้วที่จะหลีกเลี่ยงเจ้าให้ห่างจากเจ้า แต่ทำไมเจ้าถึงต้องมาปรากฏตัวที่นี่ในช่วงเวลานี้ ทำไม เธอถามด้วยความโกรธแต่ถังเหรินไม่ได้ยินเธอเลย ทันใดนั้น ร่างของถังเหรินและเธอก็สั่นไหวพร้อมๆกัน ขณะที่พลังพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเขา เพื่อดึงพวกเขาเข้าด้วยกัน ร่างของถังหลินถูกดึงดูดไปยังหญิงสาวผมสีเงินอย่างรวดเร็ว ในขณะที่จิตวิญญาณมังกรของเทพเจ้ามังกรเปลี่ยนเป็นลูกบอลเจ็ดสี มันพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ การตายของเจ้าจะเติมเต็มข้าและกลายเป็นพลังให้ข้าฝืนเทพเจ้ามังกรถึงตอนนั้น จะไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถหยุดข้าได้อีกต่อไป ไม่มีใครสามารถหยุดข้าจากการแสวงหาการแก้แค้นให้กับเผ่าพันธุ์มังกร และล้างแค้นให้กับสัตว์วิญญาณได้ถังเหริน เจ้ารู้หรือไม่ทำไมเจ้าถึงต้องมาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ เธอยกมือขวาขึ้นช้าๆขณะที่ฝ่ามือของเธอ ที่มีเกล็ดสีเงินกลายเป็นกรงเล็บมังกรถังเหรินเข้าใกล้เธอได้มากขึ้น เธอสามารถที่จะฆ่าเขาได้ทันที เธอสามารถดึงพลังของราชามังกรทองออกจากสายเลือดของเขาได้ในทันที แต่ทว่าฝ่ามือของเธอไม่ได้พยายามที่จะใช้กรงเล็บกับถังโอเหรินแม้จะอยู่ห่างไกลจากพวกเขา ดวงตาของเธอเปียกชื้น ขณะที่น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ เธอส่ายหัวอย่างว่างเปล่า ขณะที่เธอดึงมือขวาของเธอกลับ เธอยกขาขึ้น และกระแทกไปที่หน้าอกของถังโอเหรนถังโอเหรนถูกกระแทกด้วยเท้าพร้อมกับหอกมังกรทองของเขา เขากระเด็นจนเกือบถึงขอบหุบเขามังกร รัศมีเจ็ดสีรุนแรงพุ่งเข้าหาหญิงสาวผมสีเงินทันที ร่างกายของต้ายุนเอ๋อบนพื้นสั่นสะเทือน ราวกับมีบางอย่างกำลังจะลอยออกจากร่างกายของเธอ เธออบอวลไปด้วยแสงสีเจ็ดสี จางๆที่ปกป้องร่างกายของเธอ แต่ทว่ารัศมีเจ็ดสีดูอ่อนแอมาก ราวกับจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ มันเป็นพลังวิญญาณมังกรที่ต้ายุนเอ๋อดูดซับก่อนหน้านี้ จิตวิญญาณมังกรกำลังปกป้องเธอ มันคือเธอ เธออยู่กับเขา เขาเลือกเธองั้นเหรอ ความขมขื่นปรากฏขึ้นที่ริมมุมฝีปากของหญิงสาวผมสีเงิน เธอหายใจเข้าลึกๆ บางทีนี่อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เธอก้าวไปข้างหน้าและยกเท้าเตะต้ายุนเอ๋อขึ้นไปในอากาศ เธอโบกมือขวาของเธอหนึ่งครั้ง ในขณะที่แสงสีเงินส่องประกายจากนั้น ก็ผลักต้ายุนเอ๋อเข้าไปในแสงสีเงินทันที ไข่มุกมังกรบนร่างของต้ายุนเอ๋อเรืองแสงเป็นประกาย ร่างของเธอหายไปเมื่อเข้าสู่พื้นที่สีเงิน หญิงสาวผมสีเงินหันกลับมา กระแสลมเจ็ดสีพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเธอ ราวกับฝูงผึ้งทำให้รัศมีของเธอเพิ่มขึ้นหลายเท่า ในขณะเดียวกันจิตวิญญาณมังกรของเทพเจ้ามังกรก็กลายเป็นภาพลวงตา แต่ทว่ามีส่วนแยกที่บินไปทางถังเหรินในระยะไกล มันดึงเขาเข้าไปใกล้ หญิงสาวผมสีเงินอีกครั้ง เขาเข้าใกล้หญิงสาวอีกครั้ง โดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่เขาอยู่ใกล้เธอ เธอเตะเขาออกไปทันใดนั้น เธอก็ร้องไห้ กระแสลมเจ็ดสีถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของพวกเขา เพื่อยกระดับรัศมีอย่างต่อเนื่อง ผนึกราชามังกรทองอันที่7ในร่างกายของถังเหรินระเบิดออกด้วยเสียงดัง แต่ทว่าร่างกายของถังเหรินมีความยืดหยุ่นเหมือนแผ่นโลหะเหล็กภายใต้การกระตุ้นของแสงเจ็ดสี เขาสามารถดูดซับพลังงานของผนึกที่ 7 เข้าสู่ร่างกายของเขาได้อย่างง่ายดายและหลอมรวมเข้ากับมันอย่างสมบูรณ์ ไม่นานหลังจากนั้น ตามมาด้วยการทำลายผนึกราชามังกรทองอันที่ 8 ซึ่งทำให้เกิดเสียงดังเกิดขึ้น ในเวลาเดียวกันวงแหวนสีทองดวงที่ 4 ก็ปรากฏขึ้นถังเหรินร้องออกมาด้วยเสียงอู้อี้ ขณะที่ทวารทั้ง 7 ของเขามีเลือดออก แม้ว่าแสงเจ็ดสีจะหล่อเลี้ยงร่างกายของเขาต่อไป แต่เขาก็เป็นเพียงมนุษย์ แม้จะดูดซับเมฆมังกร และพลังจิตวิญญาณมังกรไว้มากมายก่อนหน้านี้ ร่างกายของเขาก็ยังไม่สามารถทนต่อความกดดันจากการทำลายผนึกทั้งสองอย่างต่อเนื่อง และใกล้จะพังทลาย หญิงสาวผมสีเงินกัดริมฝีปากร่างของเธอเบาๆ ขณะที่เธอประสานมือของเธอเข้าด้วยกัน และส่งเสียงคำรามของมังกรขึ้นสู่ท้องฟ้า ร่างกายของเธอเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นมังกรเงินขนาดยักษ์สูง 1,000 เมตร ปีกด้านหลังของเธอกางออกอย่างกระทันหัน และปิดกั้นกระแสลมเจ็ดสีไม่ให้สัมผัสกับถังเหริน เธอใช้ร่างกายของเธอทนต่อแรงโจมตีของกระแสลมเจ็ดสี น้ำตาของเธอไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำไมการเป็นมนุษย์ถึงได้เจ็บปวดเช่นนี้ นี่หรือคืออารมณ์ของมนุษย์ นี่คือสิ่งที่เราไม่มี มนุษย์มีวิวัฒนาการเพราะพวกเขามีอารมณ์เช่นนั้นหรือไม่ กระแสลมเจ็ดสีไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอจนเกศสีเงินของเธอถูกพ่นด้วยแสงเจ็ดสี รัศมีของเธอแข็งแกร่งขึ้นตามกาลเวลา จนกระทั่งหุบเขามังกรสั่นสะเทือน นี่คือลิขิตหรือไม่ ทำไมข้าถึงฆ่าเขาไม่ได้ เป็นไปได้ไหมว่า นี่คือหายนะที่แท้จริงของเทพเจ้ามังกร ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น ข้าน่าจะฆ่าเขา ฆ่าเขาแล้วข้าจะอยู่ยงคงกระพัน ฆ่าเขาและข้าจะมีพลัง แต่ข้ายังทำไม่ได้ ข้าทำไม่ได้ เป็นเรื่องง่ายแต่ข้ายังทำไม่ได้ หลังจากการค่อยๆจางหายไปของจิตวิญญาณมังกรของเทพเจ้ามังกร คริสตัลรูปเพชร2ชิ้น ก็ปรากฏขึ้นที่ตำแหน่งหลักที่จิตวิญญาณมังกรของเทพเจ้ามังกรอยู่ก่อนหน้านี้ คริสตัลถูกแขวนไว้กลางอากาศ อันหนึ่งเป็นสีทองอีกอันเป็นสีเงิน รัศมีเจ็ดสีกระเพื่อมรอบคริสตัลแต่ละชิ้น เมฆมังกรพุ่งขึ้นสู่ส่วนนี้ของท้องฟ้า จิตวิญญาณมังกรรวมตัวกันจากทั่วทุกมุมหุบเขามังกร ราวกับแมลงเม่าดึงดูดแสง พวกมันแปรสภาพเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานเจ็ดสี ขณะที่พวกมันซึมซาบเข้าสู่ร่างกายสีเงินขนาดมหึมา มีรอยแยกนับไม่ถ้วน บนเกล็ดมังกรเงินสูง1,000 เมตร แต่ทว่ารอยแยกเริ่มปิดทีละน้อย ภายใต้การซึมซาบของแสงเจ็ดสี ชั้นของผืนผิว คล้ายกับที่ปรากฏบนร่างกายของถังโอเหรนมันเริ่มปรากฏบนร่างกายของเธอเช่นกันยิ่งกว่านั้นเคลือบใสไร้สีกลายเป็นสีเจ็ดสี ในที่สุดเมื่อรัศมีเจ็ดสีสุดท้าย พุ่งเข้าสู่ร่างของมังกรเงินยักษ์ เธอก็ร้องคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า เสียงคำรามของมังกรฟ้าร้องทำให้โลกใบเล็กทั้งใบ สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง รัศมีที่ครอบงำทำให้หน้าผารอบหุบเขามังกรพังทลาย ร่างขนาดมหึมาค่อยๆหดตัว และแปลงร่างเป็นหญิงสาวผมสีเงินอีกครั้ง ร่างของเธอแวบผ่านไป และเธอก็ลอยไปที่ด้านหน้าของคริสตัลทั้งสองนั้น เธอคว้าคริสตัลสีเงิน และติดไว้ที่หน้าอกของเธอ เธอมองย้อนกลับไปที่ถังหลิน ซึ่งอยู่ข้างหลังและหายใจเข้าลึกๆ เธอตบคริสตัลสีทอง และส่งมันลอยตรงไปยังถังหลิน วันที่ข้ารวบรวมความกล้าที่จะสังหารเจ้า จะเป็นวันที่มนุษย์จะต้องพินาศ เสียงที่เย็นชาของเธอดังก้องอยู่ในหุบเขามังกร และในเวลาต่อมาหยาดน้ำตาของเธอก็ตกลงมา คริสตัลสีทองตกลงบนหน้าอกของถังเหรินและหายไปทันทีหลังจากกระพริบหนึ่งครั้ง หญิงสาวผมสีเงินก้าวเข้าไปในความว่างเปล่าและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย รอยแตกขนาดใหญ่ของโลกใบเล็กสั่นไหวบนท้องฟ้า มันจะไม่ทนอีกต่อไป เพราะมันอยู่ภายใต้กฎของโลกที่มีอำนาจเหนือกว่า เราจะทำยังไงดี พี่ชาย ชายหัวร้านที่น่าประทับใจถามชายผมดำ ชายผมดำสูดหายใจเข้าและพูดขึ้นว่า เราจะต้องถือมันไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้ว่ามันจะต้องแลกด้วยชีวิตของเราก็ตาม เจ้าไม่รู้สึกถึงมันเหรอ ฝ่าบาทของเราได้พบสถานที่ มันคือรัศมีของเทพเจ้ามังกร หลังจากการล่มสลายของเทพเจ้ามังกร มันเป็นเศษเสี้ยวสุดท้ายของจิตวิญญาณ ที่ทำให้ทั้งเผ่าพันธุ์มังกรหลับไหลทุกตัว ยึดมันไว้แน่น แสงสีเงินแวบผ่านในช่วงเวลานี้ ขณะที่ร่างสีเงินก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของพวกเขาในทันใด เธอเงยหน้าขึ้น และมองขึ้นไปที่รอยแยกสีดำบนท้องฟ้า มือของเธอเหยียดออก และจับไปที่ความว่างเปล่าทันใดนั้น รู้สึกเหมือนกับว่าท้องฟ้าถูกแบ่งออกเป็นสองซีก ขณะที่รอยแยกขนาดใหญ่อีกอันหนึ่ง ซึ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนถึง10 เท่าก็ปรากฏขึ้น ไปกันเถอะ หญิงสาวผมสีเงินตะโกนอย่างเย็นชา ในเวลาต่อมา เธอพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และหายตัวไปในรอยแยก ชายหญิงทั้งหกต่างส่งเสียงคำรามจากนั้น พวกเขาก็กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า และแปลงร่างเป็นธารน้ำที่เปล่งประกาย ก่อนที่จะดำดิ่งสู่รอยแยกขนาดมหึมาทันใดนั้น พวกเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย โลกใบเล็กๆสั่นสะเทือนเล็กน้อยจากนั้น รอยแยกขนาดใหญ่ก็เริ่มปิดลง บนยอดเขา รัศมีฉายแสงอีกครั้ง และไต้ยุนเอ๋อก็ปรากฏตัวจากอากาศ นักสู้สีดำหนึ่งก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เพื่อตรวจสอบสภาพของเธอ เขาไม่แปลกใจเลยที่ไต้ยุนเอ๋อไม่ได้สวมหน้ากากเห็นได้ชัดว่า เขารับรู้ถึงตัวตนของเธอตั้งแต่เริ่มต้น หลังจากการตรวจสอบสั้นๆ นักสู้สีดำหนึ่งก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอสบายดี มีเพียงสภาพจิตใจของเธอเท่านั้น ที่ได้รับผลกระทบ พลังวิญญาณของเธอจะฟื้นตัว เนื่องจากเธอไม่อยู่ในหุบเขามังกรอีกต่อไป เธอจะตื่นขึ้นในไม่ช้า โดยปราศจากการปราบปรามของโลกใบเล็ก โชคดีที่เจ้าหญิงกลับมาอย่างปลอดภัย มีแสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง เมื่อร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากนั้น เดินเซไปสองสามก้าวก่อนที่เขาจะเดินได้อย่างมั่นคง เขาพูดขึ้นว่า คารวะท่านนักสู้สีดำหนึ่ง เขาทำความเคารพนักสู้สีดำ นักสู้สีดำหนึ่งพูดขึ้นว่านักสู้สีขาว 13 เจ้าก็ออกมาข้างนอกด้วยงั้นเหรอ นักสู้สีดำหนึ่งขมวดคิ้ว พรสวรรค์และพลังของนักสู้ 13 ถือว่าเป็น 3 อันดับแรกในกลุ่มนักสู้สีขาวของภารกิจนี้ เขาไม่ได้คาดหวังว่านักสู้สีขาว 13 จะออกมาเร็วขนาดนี้ มันยังไม่ถึง 3 เดือนด้วยซ้ำ นักสู้สีขาว 13 รีบพูดขึ้นว่านักสู้สีดำหนึ่ง มีบางอย่างเกิดขึ้นในหุบเขามังกร เมฆมังกรทั้งหมดบนท้องฟ้าก็หายไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ข้าค้นพบว่าหุบเขามังกรทั้งหมดบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงราวกับว่ามันกำลังจะพังทลายลง ในขณะที่ข้ากำลังเริ่มสำรวจสถานที่ยิ่งกว่านั้น ความผันผวนทางพลังงานในหุบเขามังกรนั้นแปลกประหลาดมาก ข้าเห็นรอยแยกขนาดใหญ่ที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าไกลๆ ดังนั้นข้าจึงกระตุ้นไข่มุกมังกรและจากไปทันที รอยแยกงั้นเหรอ นักสู้สีดำหนึ่งหน้าซีดด้วยความกลัว เป็นไปได้สูงที่โลกใบเล็กกำลังจะแตกสลาย เมื่อการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ปรากฏขึ้นในโลกใบเล็ก หุบเขามังกรเป็นโลกขนาดเล็กที่สำคัญอย่างยิ่งที่ควบคุมโดยสำนักถัง เฉพาะนักสู้สีขาวที่เก่งที่สุดเท่านั้น ที่มีโอกาสฝึกฝนในหุบเขามังกร เพื่อให้สำนักถังสามารถฝึกฝนพรสวรรค์ที่โดดเด่นมากมาย การล่มสลายของโลกเล็กๆ จะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ต่อสำนักถัง ในช่วงเวลานี้เองที่ร่างต่างๆ ปรากฏขึ้นทีละคน พวกเขาคือนักสู้สีขาวที่ออกจากหุบเขามังกร คำอธิบายของทุกคนมักจะคล้ายคลึงกัน บางคนบอกว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับจิตวิญญาณมังกร เมื่อจิตวิญญาณมังกรพุ่งไปทางเดียวอย่างดุเดือดจากนั้น โลกใบเล็กทั้งใบก็เริ่มสั่นสะท้านราวกับว่ากำลังจะพังทลาย พวกเขารีบจากไปเพื่อความปลอดภัย นักสู้สีดำหนึ่งเริ่มทำการนับจำนวนคน คนของเขาส่วนใหญ่ถูกส่งออกมา แต่ละคนตามลำดับการมาถึงของพวกเขาในตอนนี้ สุภาพบุรุษจะไม่ยืนอยู่ใต้กำแพงอันตราย นักสู้สีขาวล้วนได้รับความรู้เกี่ยวกับโลกใบเล็กที่มันอาจจะพังทลาย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อันที่จริง ทุกสิ่งในโลกใบเล็กจะกลายเป็นฝุ่น เมื่อมันพังทลายลงโดยธรรมชาติแล้ว พวกเขาจะไม่กล้าอยู่นาน พวกเขาจะต้องหนี เมื่อสัญญาณการพังทลายใกล้เข้ามา 28 29 หายไปคนหนึ่ง นักสู้สีดำหนึ่งพูดอย่างเคร่งขรึม เริ่มนับหนึ่ง เริ่มจากนักสู้สีขาวหนึ่ง การแสดงออกของนักสู้สีดำหนึ่งเปลี่ยนไป หลังจากมีคนไม่กี่คนนับตัวเอง คนที่หายไปก็คือนักสู้สีขาวสาม นักสู้สีขาวสามได้หายไป เราขาดการเชื่อมต่อกับโลกใบเล็กแล้ว ชายสูงอายุที่อ่อนแอ อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจขณะที่เดินโซเซถอยหลังไป 2-3 ก้าวบนยอดเขา รูปแบบแสงเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว และสูญเสียความเงางามไปทั้งหมด สายตาของนักสู้สีดำหนึ่งเปลี่ยนไป โลกใบเล็กกำลังจะพังทลายลงหรือไม่ นักสู้สีขาวสามยังไม่ได้ออกมา เขารู้ตัวตนของนักสู้สีขาวสามเหมือนกับที่เขารู้จักนักสู้สีขาวเจ็ดนักสู้สีขาวสามเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในโรงเรียนซือไดเคอร์ยิ่งไปกว่านั้น เขาเคยแสดงความกล้าหาญในการต่อสู้ร่วมกับสำนักถัง สำนักถังแตกต่างจากจักรวรรดิจิงหลัว ใครก็ตามที่สามารถเป็นผู้นำทีมของเขา เพื่อเอาชนะนักเรียนชั้นนำของโรงเรียนสัตว์ประหลาดแน่นอน จะเป็นบุคลากรระดับสูงในสำนักถังในอนาคต หากเขาประสบความสำเร็จในการพัฒนาของเขา หากบุคคลดังกล่าวล้มเหลว มันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของสำนักถังอย่างแน่นอน เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาทำได้เพียงรอให้นักสู้สีขาวเจ็ดตื่นขึ้น ก่อนที่นักสู้สีดำหนึ่งจะได้ถามเพิ่มเติม ไต้หยุนเอ๋อค่อยๆฟื้นสติของเธอในขณะนั้น เมื่อเธอเห็นนักสู้อยู่รอบตัวเธอ เธอกระพริบตาได้หันกลับมาก่อนจะลุกขึ้นนั่ง เพื่อปกป้องตัวตนของเธอ นักสู้สีดำหนึ่งได้ช่วยเธอสวมหน้ากากใหม่ก่อนหน้านี้ พี่สาม พี่สามของข้าอยู่ที่ไหน เธอร้องเรียกก่อนที่จะกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็ว นักสู้หลายคนนิ่งเงียบ เมื่อพวกเขารู้ว่าหุบเขามังกรขาดการเชื่อมต่อ พวกเขาเข้าใจว่าบุคคลนั้นอาจไม่กลับมา นี่เป็นสถานการณ์ที่แน่นอน การล่มสลายของโลกใบเล็กจะทำลายล้างทุกอย่างในนั้นให้หมด นักสู้สีขาวเจ็ดลุกขึ้นทันที และพบว่านักสู้สีดำหนึ่งกำลังเผชิญหน้ากับเธอ นักสู้สีขาวเจ็ดเกิดอะไรขึ้น เจ้าถูกแยกออกจากนักสู้สีขาวสามได้อย่างไร เขากำลังทำอะไร นักสู้สีดำหนึ่งถามอย่างเร่งด่วนไต้หยุนเอ๋อรีบพูดว่านักสู้สีดำหนึ่งเราพบสุสานมังกรแล้ว มีเงาเจ็ดสีขนาดมหึมาอยู่ภายในสุสานมังกร ที่สามกล่าวว่าอาจเป็นจิตวิญญาณมังกรของเทพเจ้ามังกร พลังอันน่าเกรงขามของมังกรนั้นเกินกำลังมากจนข้าสลบหลังจากนั้นไม่นานข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น สุสานมังกรงั้นเหรอ นักสู้จำนวนมากอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น แต่ทว่าในไม่ช้า สายตาของพวกเขาก็มัวหมองลง เพราะมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากหุบเขามังกรได้พังทลายลงไปแล้ว นักสู้สีดำหนึ่งขมวดคิ้วแต่ไม่ได้พูดอะไร พี่สามอยู่ไหน ทุกคนออกมาแล้ว เขาอยู่ที่ไหนข้าต้องการถามเขาว่า เขาได้รับกระดูกวิญญาณหรือไม่ ไต้ยุนเอ๋อพูดอย่างตื่นเต้น พวกเขาได้พบสุสานมังกรแล้วจริงๆ เธอสูญเสียความหวังที่จะได้ชิ้นส่วนของกระดูกวิญญาณของเผ่าพันธุ์มังกรด้วยตัวเอง แต่เขาหวังว่าถังโอเหรินจะได้รับมันแทน นักสู้สีดำหนึ่งเงียบ เกิดอะไรขึ้น ไต้ยุนเอ๋อมองไปที่ฝูงชนด้วยความงงงัน ใบหน้าที่งงงวยของเธอก็แสดงอาการโล่งใจในไม่ช้า ที่สามยังไม่ออกมาใช่ไหม ใช่ เขาเป็นคนที่โดดเด่นมาก เขาจะอดทนเป็นเวลานาน นักสู้สีดำหนึ่งถอนหายใจแล้วส่ายหัวเบาๆ นักสู้สีขาวเจ็ดโรคใบเล็กของหุบเขามังกร ได้สูญเสียการเชื่อมต่อ เป็นไปได้สูงที่มันจะพังทลายไปแล้ว ตอนนี้เขาอยากจะบอกความจริงกับเธอมากกว่า เพราะมันดีกว่าการกระดิกนิ้วเดียว เขาสัมผัสได้ว่าเจ้าหญิงดูเหมือนจะมีความรู้สึกต่อถังโอเหรน ไต้ยุนเอ๋อตกตะลึงในตอนแรก ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็ร้องเสียงดัง เป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นเหมือนปลาในน้ำในหุบเขามังกร จิตวิญญาณมังกรส่วนใหญ่ต่างตกตะลึงในพลังสายเลือดของเขา เขาเป็นคนโปรดในที่นั้น เราจะไม่ไปถึงสุสานมังกรหากไม่มีเขา เขาไม่เห็นว่าสถานที่กำลังพังทลายได้อย่างไร เขาจะหนีไม่พ้นในเวลาได้อย่างไร เขาสามารถช่วยข้าออกมาจากที่นั่นได้ เขาจะมั่นใจที่จะออกจากสถานที่แห่งนั้นเองอย่างแน่นอน ลองอีกครั้งได้ไหม เพื่อดูว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับโลกใบเล็กของหุบเขามังกรได้หรือไม่ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ